มีอะไรนะ
รู้ยูเครน
มาคนเองครับมาทำเอง
มาช่วยคนหน่อยค่ะ
โอเค ตอนนี้ใส่เลย อันนี้จานสุ่มเลย
ใช่ค่ะตวงหมดแล้ว อันนี้ต้องเอาน้ำชาน้อยๆมาละลายก่อน
งั้นอันนั้นอะไรก่อน
ขอทัพพีอันนั้นหน่อย
ไม่ใส่นั้นเลยเดี๋ยวคนนี้
ได้ หนูอยากได้พายยาว พายพลาสติกอะค่ะ
กินหมดกระมังนี้ก็
เตรียมตัดขาเลยค่ะ
หมอด่าแฮะ อันนี้ก็แบบเป็นแช่เย็นแล้วก็มาซดดื่ม อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง แบบบรรจุขวดครับ
นมผงเราต้องมีแบบว่าเนนี่
อันนี้คือ
นมผงตาหมี หมีห่อเหลืองปะหมีห่อเหลืองปะ
เดลี่แล้วเมื่อกี้สีฟ้าค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่มี
ใช่ ใช่ครับจะมีสูตรนมปั่นอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
วันนั้นเราก็ปรับด้วยนมปั่นนมปั่นหวานมากหวานน้อย
ก็คือเอาเราไปรวมกัน
อันนี้เป็นคน
ใช่ไหมคะแล้วก็วางขาย10 บาท ด้านหน้า
ไม่ได้กำไรค่ะของเรา
ถ้าใส่นมเนี้ย
ขาย 10 บาทไม่ได้
15 20
ของเราเข้มข้นมาก
ยกซดน้ำแข็งอาจารย์ซื้อน้ำแข็งมาแล้วนะแล้วก็กรอกใส่ขวด อันนี้เทแบบ
ได้ค่ะ
กลางวันร้านกาแฟไม่ได้เงินละ
ก็เอาหม้อตัวเมื่อกี้กลับมาใส่หม้อที่เราตักน้ำนี่ของหม้อที่เกียวไปล่างที่จิมจะเทศูนย์กัน
แต่เดี๋ยวนี้ทำคนเดียวอยู่
น้ำตาลละลาย
แล้วเหรอ แล้วก็มีอันนี้
ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเราเทลงกลับ
ส่งไลน์กลุ่ม
ชาเราจะบวกเพิ่มได้นะครับถ้าเราให้เราข้นกว่านี้เราก็บวกชา เราอาจจะคนยกซดมันก็จะ
มีนมผงนมข้นนมคาร์เนชั่น
อันนี้เราไม่ได้แบบน้ำแข็ง
น้ำตาล
จะได้ถ่ายเป็นวิดีโอส่งไปในกลุ่ม
ใช่จ้ะ วาบ อันนี้แหละจะปราบเซียนจะหกไม่หกก็อันเนี้ย
และอันนี้ใส่ตอนไหนอะ
อันนั้นใส่ในน้ำลำไย
ก็ถามมั่ว
อันนี้ยกซดตัด
มันเหลือหลายวันมันเหลือหลายเมนู
อืม
อันนี้ก็เป็นบรรจุขวดแช่เย็นดื่ม รอยกดื่ม